ยังคงอยู่กันที่เรื่องของการเมืองนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีมติของ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ชี้มูลความผิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งคดีนะครับเป็นการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หรือว่าละเว้น หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับจากกรณีที่ทำการย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีจากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในขณะนั้นไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำนะครับ คนที่ไม่ได้ติดตามข่าวการเมืองหรืออาจจะเป็นน้องๆวัยรุ่นเนี่ยอาจจะตามเรื่องนี้ไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเกือบ10 ปีแล้วนะฮะเกิดขึ้นเมื่อปี 2554 อันนี้มันปี 63 สมมุติน้องๆปัจจุบันอายุ 20 ปีแล้วกันนะครับตอนนั้นน้องอายุแค่10 ขวบนะ10 ขวบก็คงจะยังไม่ได้สนใจเรื่องการบ้านการเมืองสักเท่าไหร่นักหมายถึงส่วนใหญ่เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง ผมเล่าแบบนี้เลยนะผมเล่านอกเหนือจากที่ปปช.เขาส่งเอกสารให้สื่อซะด้วยซ้ำไป การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 พรรคเพื่อไทยชู เขาเรียกอะไรคอนเซปต์การหาเสียงเนี่ยนารีขี่ม้าขาวคุณยิ่งลักษณ์นำพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเป็นการเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดนะของคุณยิ่งลักษณ์ตอนนั้นก็มีสโลแกนเยอะนะครับอย่างเช่นทักษิณคิดเพื่อไทยทำก็ยังอยู่กับภาพของคุณทักษิณยิ่งคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นน้องคุณทักษิณด้วยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเบื้องลึกกับคุณทักษิณเนี่ย เขาไม่ได้รักกันแบบพี่น้องธรรมดานะครับ รักกันเหมือนลูกนะครับ คุณยิ่งลักษณ์เปรียบเสมือนลูกสาวคนโตของคุณทักษิณซะด้วยซ้ำไปเพราะคุณทักษิณเป็นพี่ชายคนโตคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นน้องคนเล็กอายุจะห่างกันเยอะความผูกพันจึงมีมากในลักษณะของพี่ใหญ่มากๆเหมือนเป็นพ่อดูแลน้องคนเล็กที่สุดเหมือนเป็นลูกนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีถามว่าทำไมต้องพูดเรื่องนี้ให้ชัดเพราะคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ปรารถนาของคุณยิ่งลักษณ์จึงแสดงออกมาชัดเจนมากว่าต้องการช่วยพี่ชายให้รอดพ้นจากคดีให้กลับเข้ามาในประเทศไทยผมถึงเล่าให้ฟังก่อนนะครับทีนี้เนี่ย พอคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามถึงนะครับคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลซึ่งก็ล่วงลับไปแล้ว ก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศก็ทำทุกวิถีทางเพื่อออกพาสปอร์ตคืนวีซ่าให้กับคุณทักษิณสามารถเดินทางแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศได้โดยสะดวกจนคุณสุรพงษ์เนี่ยนะครับก็ถูกดำเนินคดีจากการกระทำนั้นเนี่ยนะครับขออนุญาตเอ่ยนามถึงจริงๆนะครับเพราะว่าต้องการฉายภาพให้เห็นทั้งหมดนะครับ ในขณะเดียวกันคุณยิ่งลักษณ์เองเข้ามาทำงานรอบนี้เนี่ยนะครับคุณถวิลเปลี่ยนศรีก็รู้กันดีนะครับว่าอุดมการณ์ทางความคิดหรือว่าจุดยืนทางการเมืองเนี่ยยืนอยู่คนละข้างกับฝั่งคนเสื้อแดงแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์แน่นอนนะครับสำหรับคุณถวิล คุณยิ่งลักษณ์ด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่ที่ได้กล่าวอ้างกันออกมาก็ได้พยายามออกคำสั่ง ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยนะฟังผมนี้นะ ย้ายคุณถวิลเปลี่ยนสีเนี่ยสำเร็จเนี่ยเมื่อวันที่6กันยายนนะครับคุณผู้ชมครับ6กันยายน 2554 เลือกตั้งวันไหน3กรกฎาคมเห็นไหมฮะ กว่าจะตั้งรัฐบาลได้ก็สิงหาแล้วนะครับ ทำงานได้ยังไม่ทันเดือนน่ะ เป็นรัฐบาลได้ประมาณเดือนนึงอ่ะปิมๆแถวนั้นเนี่ย นโยบายเร่งด่วนก็คืออย่างที่ผมบอกว่าคืนวีซ่าคืนพาสปอร์ตให้กับคุณทักษิณนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องย้ายคุณถวิลตอนวันที่6กันยายนนะครับ ทีนี้เนี่ย6กันยายนทำการย้ายคุณถวิลเสร็จปุ๊บเนี่ยจนตอนนั้นเนี่ย มันมีการพูดว่าถวิลไม่เปลี่ยนสีถวิลไม่เปลี่ยนสีแต่ธาริศเปลี่ยนสี เห็นไหมฮะ จนตอนนั้นเนี่ยคุณเฉลิมเคยไปพบกับคุณธาริศคุณธาริศที่เป็นเลขาสอชนะครับ เลขาคุณสุเทพตอนทำงานปราบคนเสื้อแดงตอนปี53นะครับคุณเฉลิมไปคุยกับคุณธาริศเนี่ยนะครับคุยกันที่ท่าไหนไม่รู้คุณเฉลิมออกมาจากห้องประชุมยังคุยเล่นกับสื่ออยู่เลยว่าธาริศเนี่ยอยู่เป็น <laughs> ธาริศเนี่ยอยู่เป็นนะครับจนคุณธาริศเองก็ตั้งคดีฟ้องคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพจนท้ายสุดมันเป็นหอกกลับมาแทงคุณธาริศจนติดคุกติดตารางเห็นไหมครับการเข้ามาตอนแรกจะเกิดการจัดทัพนะบุคคลที่จะใช้คำว่ามีอุดมการณ์หรือว่าอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมืองในกรมกองข้าราชการประจำเนี่ยเยอะมากและกลับมาที่คุณถวิลผมเล่าตรงนี้ฟังเนี่ยเพื่อต้องการให้ทราบว่ามันไม่ได้มีแต่เรื่องคุณถวิลคนเดียวมันมีหลายคน ทีนี้ ย้ายคุณถวิลเนี่ยนะครับมันก็เหมือนยิงปืนนัดเดียวด้วยนกสองตัวด้านหนึ่งแนวคิดไม่ตรงกัน ด้านที่สองปปช.สรุปแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับ ย้ายคุณถวิลไป เขาเรียกว่าไปแขวนนะอยู่เป็นที่ปรึกษานายกฝ่ายข้าราชการพลเรือนเนี่ยนะครับ แล้วก็ย้ายพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยเป็นผบตร.แต่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ในลักษณะของการรักษาการหรือเปล่าเป็นผบตร.ย้ายมากินตำแหน่งนี้แหละ เลขาสมช.แทนคุณถวิล พอตำแหน่งผบตร.ว่างลงเนี่ยนะครับ คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะที่เป็นประธานกตร.เนี่ยนะ ในฐานะที่เป็นประธานกตช.ขออภัยก็ทำการ เรียกประชุมและมีมติแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ รองผบตร.ที่จะเกษียณอายุราชการในอีกปีถัดไปเนี่ยขึ้นมาเป็นผบตร.แทน คือฟังแบบนี้ก็อาจจะยังรู้สึกไม่อะไรถ้าไม่รู้ว่าคุณเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ นามสกุลดามาพงศ์นามสกุลเดียวกับคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์ในตอนนั้นนะหลังจากนั้นแกเปลี่ยนชื่อไปเป็นคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรนะครับ คุณเพียวพันธ์เป็นพี่ชายของคุณหญิงพจมาน เห็นอย่างคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณขณะนั้นจึงมีการยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะก่อนจะมาปปช.เนี่ย ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยใช้อำนาจโดยมิชอบเพื่อพวกพ้องเพื่อครอบครัวของตนเองย้ายถวิลออกเอาวิเชียรไปเสียพอตำแหน่งวิเชียรว่างดันเพียวพันธ์พี่ชายของคุณหญิงพจมานขึ้นมาแทน นั่นแหละครับคดีนี้แหละครับเป็นคดีที่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าคุณยิ่งลักษณ์พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีคดีนี้นะครับ คดีนี้อันนั้นเป็นคดีพ้นเป็นคดีปกครองก็คือพ้นจากตำแหน่ง แต่คดีที่ต้องมีบทลงโทษเนี่ยนะครับก็ถูกส่งมาให้ปปช.ก็ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็นับดูสิครับที่ปปช.ทำงานนานมากนะครับเนี่ย ตั้งแต่ปี 2557 มั้งครับประมาณ 56 57 นี่แหละนะครับกว่าจะชี้มูลความผิดก็ วันนี้บอกว่าทำผิดจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 แล้วก็จะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยตัดสินกันต่อไปนะครับ โอ้โหนี่เล่าให้ฟังเป็นอดีตเลยนะครับเป็นประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ถูกดำเนินคดีในโทษฐานจำนำข้าวแล้วก็ถูกจำคุก5 ปี จนเป็นที่มาของการเดินทางหลบหนีไปต่างประเทศคดีนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะถูกตัดสินจำคุกหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าอิงจากคำพิพากษาของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้ ว่าจะถูกลงโทษเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผูกพันทุกองค์กรอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ว่าตามหลักนะคุณผู้ชมครับ นะ ซึ่งคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ก็คือจำคุกถึง 10 ปีนะครับคดีแรงนะครับมาตรา 157 ก็ไม่รู้แหละครับว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะ ตัดสินคดีอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ